ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ มาเล่นน้ำพญายหนองครับผมพญายหนองพญายหนองครับ พญายหนองสวัสดีครับพญายหนอง
ครับ
พญายหนองเฮ็ดเกษตรอยู่ไสครับเฮ็ดอยู่บ้านไสครับนี่
อยู่บ้าน สวนงัว
บ้านสวนงัวขึ้นตำบล
ตำบลหนองเมือง
ตำบลหนองเมืองเนาะครับเนาะ
ครับ
อำเภอเมืองสามสิบครับ
อำเภอเมืองสามสิบ
จังหวัดสุจังหวัดอุบลครับผมบอกผิดจังหวัดอุบลอันพญายเฮ็ดจังไหนนี่พญายปลูกหยังแน่ครับนั่นน่ะ
จังหวัดอุบลครับ
เบิ่งที่ล่ะครับ
ปลูกอะ นี่บัก
พญายเฮ็ดดีเลยครับ
บักน้ำ
ของบักน้ำ
บักน้ำนี่บักบ่แม่นบัก บนบักฟักนี่บักน้ำ
อ๋ออ๋อบักน้ำบ่นี่
ครับ
โอ้ปลูกโฮมเฮ็ดให้ข้างขึ้นอันหอยสิเลยเนาะ
ครับบักน้ำบักน้ำใหญ่บักน้ำยาว
นี่ โอ้น้ำยาวหอยไว้สิเลยครับ
แม่นพันบักน้ำยาว
ใส่เสเล่นอ๋อครับผมครับ ได้ขายบ่ล่ะครับนี่
ขายกัน
พญายเฮ็ดจังไรครับผมนี่เฮ็ดสวน
เฮ็ดอยู่นี่สองไร่
พญายพญายออกมาอยู่อันพอออกมาอยู่นี่เลยเนาะออกมาอยู่
แม่น
อยู่หน้าเขาเอิ้นว่าอันออกมาอยู่ตรงหน้าเลย
แม่นมันอยู่ตรงหน้าเลย
เป็นตะมวนครับผมนี่อยู่แบบนี้อันนี้ไฟมาแล้วตัวนี้ไฟนี่นี่มีไฟ
ไฟมาปลาปลามา
โอ้หน้าประปามาแล้วครับ
ครับ
จอหน้ามาด้านบอ
จอครับ
อ๋อจอหน้ามาด้านจอยังอ๋อ
คนที่สังคอแสงเฮ็ด
อ๋อสังเคราะห์สังเคราะห์แสงน้ำตัวนี้นี่โอ้นี่ไฟพอ อันนี้เป็นแล้วบ่นี่
เห็นแล้วครับ
โอ้
ที่สังเคราะห์แสง
ครับผม
น้ำมัดปลายังมีเบิด
อ๋อน้ำน้ำมักเลี้ยงป้ามีเบิดเลยทุกอย่างเลยครับโอ้กำลังเพิ่นกำลัง ครับโอ้แม่สวัสดีครับผมแม่
ออก
ครับผมแม่สวัสดีครับอันเฮ็ดหยังนั่นนั่นเฮ็ดหยังได้อีหยังนั่นนั่น
นี่บักฟักหอมบักยังมันเจ็บขึ้นนี่
โอ้บักฟัก อ๋อครับผมครับ
มาในเครืออันเกษตร
อ่านี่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 
บักฟักอีหยังพันจังซี่บักฟักพันจังไหนจะเป็นจังซั่น
ฟักหอมฟักหอม
ฟักหอมนี่
โอ้
หอมมัน
เอาเอาไปเอาไปเฮ็ดไหนครับ
ฟักหอมมาจากไอ้
ต้มจืดค่ะ
นี่พันธุ์มาจากนครพนมคนนี้
นั่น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 มีทุกอย่าง
โอ้
อืม
ครับพ่อใหญ่สวัสดีครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่
โชคดีโชคดีโชคดี
ครับผมอันนี้จะเอาไปขายคือจะเอาไปเฮ็ดแนวเฮ็ดจังได
ขาย
ขายค่ะ
มีหอมปลาแดกพุ่นปลาแดก
สื่อกับปลาแดกกับ
นี่ปลาแดกแห้งหลายปลาแดกปลาซี่บุญ
โอ้ปลาแดกปลาซี่โอ้ยเนาะ อันนี้เอาไปเฮ็ดพันธุ์
บ่ค่ะขาย
จังได
เดี๋ยวไปขายนี่เอาไป
ล่ะสิเอาไปส่งเพิ่นได้นี่
โอ้โอ้สิเอาไปส่งเพิ่นอยู่ตลาดไอ้ตลาดอันม่วงสามสิบบ่
ขายมือนี่
แม่นตลาดไอ้กงย่างตลาดเศรษฐีนี่ล่ะ
ครับผม โอ้เขามาข้างในก็ใหญ่เนาะเบิ่งเฮ็ด
พูนไปพุ่นป้าบักพริกเจ้าย่างไปติล่ะ
พูดม่วงพูดไปปลาไปเบิ้งปลาพริก
แม่นบ่
ไปเบิ้งป้าบักพริกไป
โอ้ จ้าอันนี้มองครัวเพิ่นก็ง่ายๆเนาะอยู่แบบบ้านเฮานี่แหละครับ
จ้า นี่อยู่แบบบ้านนอกนี่ล่ะ
พ่นพ่นทางปลา
คือกันนั่นแหละครับผมอันพอผมก็อยู่กระท่อมจังซี่กันแหละ
อยู่ไสก็ค่ะ
อยู่สุรินทร์ครับผม โอ้นี่กล้วยครับผมโอ้ยนี่เบิ่งกล้วยนี่ครับ
เอากล้วยออกมาจากกล้วยจากไง
กล้วยจะกินพุ่นหัวหอมพุ่น
เออ
มาแขวน
เห็นบ่มี
หอยไว้
ไว้จังที่ละ
ทุกอย่างบ่มีการได้ซื้อ
อืม
แม่นอยู่ครับอันมีแต่ของอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเขาเลยครับ
ครับ
แมน
ของธรรมชาติ
ครับผม อันนี้เลี้ยงป้าหยังครับผมนี่ปลานี่ไหม
นี่ปลาดุก
โอ้ปลาดุก
ต้นนั้นว่าที่เอากระทั่งเลี้ยงกบ
แนววานให้เพิ่นเบิ่งบ่พ่อน้อง
บอกมันหัวอาหารเบิดพอดี
บ่ อาหารเบิดพอดีเพิ่นว่าครับผม
หัวอาหารเบิด
ไปหัวหารมา
โอ้
เออ
มีมีอันครับผมครับ อันนี้อันอันเด้ปุ่นปั๊บลูกกบผมจะปุ่น
ตัวหุ่นปลาสีเลี้ยงกบบ่ทันเอามาตัวนี้มันมีปลาดุกปลาตะเพียนปลาหยังอยู่ในนี่ก็มี
โอ้ ครับผมครับ ทางนี้ดิ
ตัวนี้ก็คือกัน
ทางนี้ก็คือกันคือป่า
ครับ
โอ
มันปลามันออก
้ ป่าธรรมศาสตร์คือสิมีหลายอยู่กันเนาะ
ปลาธรรมชาตินี่เอาปลามันมาเลี้ยงมันก็ออกมันน้ำท่วมนึงหันออก
โอ้เอา โอ้สามทวงออกเบิดเลยบ่โอ้ยุนจะมีถ่วมกันบ่นี่
อืม ท่วมเลยไหลผ่านเทียงหน้าพุ่นดิ
โอ้ถ่วมหดเตียงหน้าน้ำ
แม่น ไหลผ่าน
ว้า
คุณน้ำมันมาแห้ง นี่ลูกชายเพิ่นลูกชายผมออกไอ้ เพิ่นมาเพิ่นออกรีวิวอันนี้อยู่
ใช่ครับ
น้ำบาดาลนี่
อ๋อรีวิวหนังบ้านเนี่ยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพิ่นเพิ่นรับเจ้าหนังบ้านเป็นบ่
บ่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดไอ้ปั๊มนี่ แบบน้ำหดนะ
อ๋อป่าแบบน้ำเฮ็ดน้ำหดเพิ่นไม่เฮ็ดไห้นี่นะครับอ๋อ
น้ำแบบ อันนี้นะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นออกกันนี้อยู่
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังไดครับ
ระบบน้ำเพิ่น
โอ้
ตัวนี้มัน น้ำมันสิแห้งกว่าเก่าน่ะ
โอ้น้ำแห้งกว่าเก่า
พอไปหด
โอ้ยตกใจเพิ่นว่าแต่งูครับ <laughs> โอ้น้ำแห้งกว่าเก่า
เขาเฮ็ด ระบบน้ำ
โอ้นี่เปิดเปิดเปิดไลฟ์ป่ะนี่
ไหล
โอ้สุดยอดเลยครับเย็นดีครับคนน้ำสุดยอดเลย
ตัวนี้ ย่ำย่ำปั๊มอันนี้แห้งๆนี่ ย่ำเฮาหดสวนนี่ถัดสูบมาซื้อน้ำบ่แห้งครับเพิ่นบัดมันเอามาปั่น
อืม
น้ำตัวนี้สิมาปั่นครับนี่มาเบิ่งทั้งที่
ขออนุญาตนะครับเนี่ยนี่ใส่ไฟบ้านตัวนี้
ใส่ใส่ไฟบ้านแล้วครับ
โอ้
นี่มันเป็นระบบน้ำดูดขึ้นมาก็ว่าปั่นได้หนี
โอ้ โหดูขึ้นมาครับโอ้
น้ำมาหมุนหมุนน่ะเวลาอยากให้น้ำแห้งเขาก็ เขาก็เปิดว่าเปิดทางตัวสายหลุด
โอ้เปิดว่าเปิดทางเลย
ครับ
โอ้ครับ
นี่ให้ระบบน้ำหยดอยู่ว่านั่นนี่ ใส่ใส่ระบบน้ำหยดอยู่
บ่ โอ้ใส่ระบบน้ำหยดบ่นี่
สิบ่ได้ไปซื้อของมาใส่
อันนี้ทอทอจักนิ้วนี่
พอสองนิ้ว
ทอ โอ้ใส่ทอสองนิ้วบ่นี่
ครับ
โอ
ปั๊ม้ มันรุ่นนั่นนี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นเพิ่นได้ตัวอย่างเพิ่นไปเบิ่งมาแต่ใส่
บ่เพิ่นมาเฮ็ดเองเหรอ
โอ้ศึกษาเองเลยเฮ็ดใส่โอ่งนี่เลยโอ่งนี่ซื้อหลายบ่ได้แต่แม่นซื้อไหมคือพ่อ โอ่งโอ่งนี่ไหมโอ่ง
มาแต่ในบ้าน
โอ่งขาวนี่ไหม
องค์ขาวเขาให้มาซื้อบ้าง
โอ้ให้มาแล้วก็
องค์ผม องค์ผมหน่วยหนึ่งเขาสิ องค์เก่าเขาสิขายให้อยู่เดียวหาร้อย
โอ้ โอ้องค์เดียวเลยนะ
แม่น
มันบ่เสียเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ลงทุนหลายบ่เฮ็ดจังซี่
กะ
ลงทุนอันปั๊ม
ตัวตัว ปั๊มนี่ก็ ประมาณปั๊มสี่พันกว่าบาทสี่พัน
ปั๊มแล้วก็ท่อ พี วี ซี นำ
พอไป พี วี ซี กับเบิดหลายอยู่
เบิดหลายอยู่เนาะรวมๆแล้วโอ้เดินสายบ่ได้ง่ายเด้อนี่นี่เบิ่งที่ละเพิ่นเดินครับเพิ่นเดินยาวไปพุ่นเลยครับโอ้ต่อออกไป
พอนิ้ว อืม พอนิ้วกว่า
ต่อออกไปแล้วก็รถรถหม้องใดครับรถ
อืม รถขอต่อรถ
โอ้รถขอต่อลงมาแม่นบ่อ๋อ
รถขี่ ขี่รถ รถมาพี่ตั้ง
ครับผม โอ้บักพริกเพิ่นเนี่ยเพิ่นปลูกไปส่งทางไหนคักแท้บักพริกนี่โอ้ หลายขนาดเลยบักพริกครับ
นี่ เฮ็ดน้ำแบบระบบน้ำพุ่ง
หมอระบบน้ำพุ่ง
นี่เป็นระบบน้ำพุ่งตัว
อืมเพิ่นเดินสายครับผม
เลือดสายตัวนี้เลือดต่อ
อ๋อนี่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 ได้ระบบน้ำพุ่งนี่
นี่ระบบน้ำพุ่ง
อ๋อนี่นี่นี่ครับนี่
อืม
แล้วก็เฮ็ดอัน
นี่ผมสิไปซื้อกล่องมาเอามากล่องมาใส่มันบ่มีกล่องแบบถ้าบ่มีกล่องมัน
น้ำน้ำ อ๋ออ๋อ
ไอ้ขีดยิงแง่อย่างมันตันมันสิบ่ออกนะ
มันตันมันไหลไหลบ่ออกอ๋อ
มันต้องมันต้องใส่กล่อง ว่าจะไปอวดอยู่มื้ออื่น
อันนี้ระบบน้ำพุ่งให้พุ่งพุ่งพุ่งเล่นบ่ไหลไปพุ่งเลยอ๋อ
พุ่งมาแล้วพุ่งพุ่งเป็นแถวเลย
อ๋อพุ่งเป็นแถวเลยบ่อ๋อพุ่งออกสิเลย
มันสิพุ่งออกจังซี่นะ พุ่งออกสองข้างคือบัวรถนี่คือบัวรถนี่มันสิ มันสิเป็นห้อยเป็น
อ๋อเขาเจาะมาแล้วเนาะเขาเจาะมาแล้ว
มันสิพุ่งเขาสิจ่อเอาเขาสิเอาเข็มจ่อนะ
เขาเอาเข็มเจาะมาแล้ว
แม่นพูด
ปลูกใน
ครับครับปลูกอันนี้เลย
อืมครับผมครับ
ปลูก
พริกพริกพันธุ์ไหนนี่
พริกพันธุ์จินดา
พันธุ์จินตาพันธุ์ที่เขาอันตลาดเลยเนาะ
อ่าจินดาพันธุ์อันทุ่งตลาด
มึงที่ละครับผมมันเป็นเรื่องร่วมเมื่อเฉพาะพริกนี่ว่าเป็นจักไรเนี่ยนี่พริกนี่อู้ หลายเลยนี่
จากนี้กับพี่ บ่มันสิได้อยู่บ่ไรสองไรอยู่กับกับหน้าบ้าน
โอ้ไหลสองไหลผมเด้อทึ่งทึ่งหนาเฮือนน้ำ
หน้าบ้านก็บ่มันบ่ค่อยงามปานใด
หนาเฮือนหนาบ้านกับบ่ปานใดเนาะ
แม่น
หน้าบ้านปลูกโชคบักแนบครับผม
มันบ่
น้ำเต้า
มันบ่ได้อันนั้นมัน มันมัน มันน้ำท่วม
หัวน้ำท่วม
เฮ็ดช่วงน้ำท่วมมันบ่ได้
เขาเขาใต้ว่าเขาเขาท่วมน้ำไอ้น้ำเขาท่วมไหม
บ่
นี่ครับผมบรรยากาศเพิ่นครับสุดยอดเลย
นี่นี่มาเบิ่งนี่ม้วนนี่ปลูก ปลูกอันนี้ ปลูกฟักหอมนี่ฟักหอมที่เอาขึ้นไปนี่ฟักหอม
ครับ
นี่ฟักหอม
อ๋อผักหอมที่เอาขึ้นไปเป็นจังสีเองครับ
แล้วนี่นี่นี่หน่วยมันฟักหอม
โอ้หน่วยใหญ่คือบักแตงโมเนาะครับเนาะหน่วยมัน
แบบแตงโม
โอ้คือหน่วยบักแตงโมเลยพี่น้องเลย
แต่ฟักหอมแบบเขาเขาต้มจืดต้มหยังสันนะ
อ๋อ
ข้างงานเป็นงานนี่เขาสิต้มจืดไอ้ แกงจืดพวก ตัวกินตัวหยังเขาสิเอาพวกนี้ไปเฮ็ด
เขาสีเฮ็ดม้วนนี่เห็นบ่
มันเป็นฟักหอม
อ๋อมันหอมอ๋อครับผมครับ
อืมฟักมันสิบ่เละเวลาไปแกงมันสิบ่ยุ่ย
อืมแกงในงานเนาะครับเนาะ
มันสิเป็นฟักหอม
ปลูกหลายคือกันตัวนี้ปลูกอ้อมเลยครับ
อ้อมฟักหอมนี่ปลูกอ้อมเลย้
โอ
ฝุ่นอยู่อยู่รอฝุ่นก็มีฟักหอม
บักพริกงามแห้งล่มเลยครับผมหน่วยใหญ่ครับ
พริก
นี่ เพิ่นหดหดเปียกแล้วครับเนาะมันก็ล่มเนาะครับเนาะ
อืม พริกมันหน่วย มัน ว่าที่ได้เก็บมือบ่เนี่ยยุ่น
ครับผมครับ
มันบ่หัน
โอ้หน่วยงามขนาดเลยครับ
เริ่ม มันก็เริ่ม
หน่วยสี่ก็โดเกดีนะครับผมไปตักเก็บมวยเนาะ
อืม มันก็บ่
ปลูกหลาย ทั้งอันชอบพูดกับปลูกหลายกันเนาะทั้งอันย่างซุ่มหน่อยไหม
แม่น
เพราะปลูกพริกหลาย
จริงๆมันโคนมันหนัก
ครับผมมันหนักแห้งก็เลยโคนเลยครับผมเบิ่งได้เลยครับอู้
มันหนัก มันโคน
หนักแห้งครับโคนเลยครับสุดยอด เพิ่นก็ใส่เพิ่นก็ใส่อัน อันปุ๋ยอินทรีย์ให้เขาเนี่ยใส่ขี้งัวแกบใส่แกบนี้นะครับเนาะเพิ่นใส่หนาดิน
ใส่ขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่
ใส่ขี้ไก่อ๋อครับขี้
ใส่ขี้ไก่
สมมติได้งามเลยขี้ไก่เนาะพี่ใหญ่เนาะ
ฉีดน้ำส้มควนไหม
โอ้สีน้ำส้มข้นไหม
แม่น
ฉีดกันไล่แมลงนี่บ่ครับผม
แม่นบ่ได้เอาดีเด้
โอ้อัน
บ่บ่ได้บ่ได้ฉีดเคมีผมมาอยู่หลายปีผมบ่ฉีดเคมี
ครับ เพิ่น แม่นอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นอันจังที่เห็นเพิ่นขวดไอ้น้ำมักอันนักคอแสงอะนะ
อืม น้ำมักอินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็มี
ครับ เบิ่งที่ละครับผมโอ้
นี่ลูกชายอันสั่งมาแต่ บอกว่าสั่งมาแต่เมืองจีนนะนะ
อืม
มันไล่พวกไอ้ แมลงวันทอง
อ๋ออะไรแมลงวันทองได้บ่
นี่มันติดแมลงวันทองมามัน
ครับผมครับ
เลยสั่งมาทาง YouTube สั่งมาเอามาส่ง
อ๋อเขาเอามาส่งให้เลย
นี่
ครับ
สองร้อยกว่าบาท
โอ้สองร้อยกว่าบาท
ได้ได้ยี่สิบกว่าแผ่น
ได้ยี่สิบกว่าแผ่นอ๋อ ไม่เป็นไรเลยเนาะครับเนาะบอกกลับมาไก่แล้วท่านต่อ
มันมาติดนะติดนะมันติดเด้มันอะไรเด้
อ๋อ มันเป็นแผ่นสีสีเหลืองเนาะครับ
มันเป็นแผ่นกาวติด
แผ่นโอ้แผ่นแผ่นแผ่นเก้าติดเลยบินไปติดเลย
นี่มันมาติด
อ๋อนี่นี่ครับนี่โอ้ติดเต็มเลยครับ
นี่
นี่นี่นี่
อยู่ เอามาติดไว้เนี่ยหอยเห็นว่า
โอ
แม้ลงวันทองนี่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 แมลงวันทองนี่
โอ้ยนี่ครับ เรียบร้อยเลยเนาะครับเนาะ
นี่ถ้าถ้าตัวขี้เขียวโทษปีกใสๆนี่คือแมลงวันทอง
โอ้แมงวันมันต้อง ปักจอบอกม่วงดีๆเนาะ
นี่เห็นบ่
<laughs> มาคักเลยนี่
แม่นนี่มันย่านน่ะมันสิมาขี่ใส่
ครับผมครับ
ขี่ใส่อัน เวลามันสิออกดอกมันสิขี่ใส่บาดมัน
อ๋อมันจะขี่ใส่แล้วมันสิมันสิเน่าเลยอ๋อ
มันสิเน่า บาดนี้พี่เขาสิเน่า
เสียเลยเนาะครับเนาะ
เขาต้องฉีดเขาต้องกันม้วนนี่กันนั้นเขาก็ต้องฉีดยาอะไร
ครับผมครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมอยู่แบบนี้ครับ
ม้วน
ครับ
ม้วนนี่พอได้เก็บช่วง พอได้เก็บหลายหมื่น
ผมมาอยู่ไฮอยู่หน้ากันหลายเนาะครับเนาะ
ว่าสิเก็บอยู่นี่บ้าง
ดินทางนี้ก็เป็นดินหินคือกันแหละเนาะดินแดง
ว้ายดินหินแบบอันนี้กัน
ๆสานี่
แม่น
สานี่สาโครงการคือกันแหละเนาะครับเนาะสองพันหานั่นน่ะ
บ่
คือคือกันแถวบ้านน่ะ
บ่บ่เป็นสาบ่ดินนี่
บ่สาไปได้สั่น
สาเกษตร
อ๋อ
เกษตรไอ้ตั้งหาก
อ๋อ
เกษตรไอ้
บ่เกี่ยวกับสาดินสองพันหาบ่เกี่ยวเนาะ
บ่อันหมอดินตัวสองพันหา
อันนี้อันนี้เด้อันนี้จักบาทนึงมึงบ่เสีย
ไป
สานี่
สานี่ ว่าหาหมื่นในในงบปัญหาหมื่นเลย
อ๋อ
งบปัญหาหมื่น
ครับ
ตัวนี้จังบ่จิต
ครับผม
งบมันมันหาหมื่นมัน เขาโชคให้พี่ได้ล่ะ
อ๋อแต่เขาโจ้ให้ฟรีครับอ๋อ
แม่นในในโครงการ
โครงการเกษตรเนาะครับเนาะแม่น โอ้บักพริกงามเนาะครับเนาะ ไปตาเอาไปตำสมเนาะครับเนาะ ไปตาเอาไปทำสมแซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมสะเดา แค่ครับผมแค่ แค่ขาวครับ
ขาว
แค่ขาว
นั่นนั่นม้วนนั่นกล้วยกล้วยพันธุ์ประเทศ
อ๋อพันธุ์พระราชทานครับ
แม่น หน่วยอันแบบว่าอันให้ญ่เด้อ
โอ ครับ
รุ่นใหญ่สั่งมา
รุ่นใหญ่สร้างมา
สั่งมาแต่
ครับผมครับ
สั่งมาโลละร้อย
อันนี้ตากเฮ็ดแนวหรือตากจะได้นี่
ตาก
พริกนี่
ตากไปขาย
ตากไปขายอ๋อ
อ๋อมันถือแล้วเขาก็ตากแม่น
ตากไว้เลยมันจังราคาดีเนาะครับเนาะ
แม่นตาก
แต่ว่าอันกิโลหนึ่งต้องใส่หลายๆเนาะครับเนาะ
แม่น
เสื้อสิโอ้
อาจารย์เขาก็ปลูกหัวขาย
อืมครับผม
เขาเขา เขาบดออกว่าท่านเขาก็ปลูกไหน
อ๋อ ครับผมครับ แต่ก่อนเคยปลูกอันตะกี้ปลูกแตงโมปลูกหยังบ่
บ่
บ่ อ๋อ ครับ เพื่อนจะปลูกปีนี้
ที่ขายกับปลูกอยู่เมืองว่านั้นบ่แม่นจังซี่นะปีที่แล้ว
อืมครับ
มันเนี่ยมันเป็นพริกขาว
ครับ
นี่เป็นพริกกัน
มักอื้อนั่นปลูกอืมครับผมครับ
นี่วิธีหนึ่ง วิธีหนึ่งเนี่ย
อ๋อนี่
เขาปลูกพริกป่าเขาก็เอาผักกาดผักหยังหว่านน้ำพวกมัน
อืม
อ่ามันก็เก็บกินได้
ไอ้เครืออีหยังนั่นเครือส้มอีหยังเครือแกงใส่ปลาใส่เขียดใส่หยังน่ะ
ผักตะผม
ของผักแกงโขกกับปลูกขายกันบ่
ว่าแล้วนี่มิได้โชว์กิมนี่นี่
บ่บ่ได้ใส่บ่
นี่ได้โชว์กิมนี่นี่มันนี่หลายโพด
ขายบ่ได้บ่ มันหลายให้โพดบ่
มันหลายโพด
โอ้นี่ผักซีเจนกับปลูกจังซี่
อ่าก็เฮ็ดจังซั่น
โอ้เพิ่น
ผักเสียนผักหยังเขาก็หว่านไปนำเองก็ได้ย่ามันก็เก็บเอา
บ่ได้ให้ว่างเลยครับพื้นที่เพิ่นนี่เนาะ
ตัวตัวพริกสิได้
ขายนำกันอีก ครับผม
ตัวพริกสิได้ผลบาทตัวนี้มันก็
อืมครับ
เขาก็ได้เขาก็ได้ใส่ม้วนนี้
โอ
เก็บ้ม้วนนี้ได้
ครับ ครับผม อันนี้เด้อันนี้ก็ทอต่อมาแต่แต่ทอเพิ่นว่านั่นบ่ได้นี่
บ่ตัวตัวนี้มันเป็นบาดาล
อ๋อเป็นบาดาล
ตัวนี้เป็นเป็นบาดาล
ไอ้ใส่อยู่ทาง
นี่ไปใส่ไปใส่รวมกันเบิดนี่บาดาล
อ๋อครับบาดาล
ตัวนั้นเป็นไอ้ทอ ตัวนั้นเป็นปั๊มต่างหาก
ปั๊มต่างหากบ่เกี่ยวกัน
อืมปั๊มไง
ครับผม
ต่างหาก นี่
นี่ลกไปลกไปเลย
นี่ผักชีหอมผักอันนี้กินได้เก็บ โอ้ หวานไปเลย
ครับผม
นี่บาเขาก็หวานดาวเลี้ยงนี่
โอ้ครับวัน
นี่ดาวเลี้ยงเห็นบ่
ตอนเรื่องครับผมปลูกโซ่เลยบ่
ดาวเลี้ยงร่วมสิขึ้นบาน
ปลูกโซ่เลยนะครับ
อืมดาวเลี้ยงนี่เอาเบียร์มันเอาดาวเลี้ยงไปขายได้
โอ้เบิ่งครับผมสุดยอดเลย นี่ล่ะฮะ อันนี้ขายหน่วยวันนี้ปลูกโอ้
นี่บักอือบักอือพันธุ์ใหม่ นี่มันเป็นเป็นของไอ้
พันธุ์ใด
มาแต่ บักอือญี่ปุ่น
พันธุ์พันธุ์ใหม่มาจากญี่ปุ่น
อืมบักอือญี่ปุ่นเขาว่า
ครับผมครับ
นี่เป็นบักอือญี่ปุ่น
โอ้ดินนี่คือโลมเด้งดินคือโอ้ดินคือหนุ่มเด้ง
อืม
ดินหนุ่มไหม
ดีไซน์เนาะ
โอ้ดินทรายล้วนๆโอ้หนุ่มนี่นี่ รถลงมานี่ติดลมแท้ได้นี่
รถไถเนาะเขาเขาไถมันก็
ไอ้รถรถรถใหญ่นี่บ่ได้แล้วนี่ เบิ่งที่ละครับผมขายยอดก็ขายได้
กำลังออก
อันนี้บักบวบตัวนี้
บ่ นี่บักฟักหอม
โอ้ผักหอมกันโอ้คือคือบักบวบแล้ว
ฟักหอมมันนั่น นั่น
ต้นคือบักบวบ
ต้นมันคือบวบฟักหอม
ครับผมครับ
นี่ นี่บักอือญี่ปุ่น
บักอือญี่ปุ่น
ดอกดอกมันนี่ นี่บักอือญี่ปุ่นแต่ว่านี่บักอือธรรมดาเฮา
โอ้บักอือญี่ปุ่น ปลูกขายดอกครับผม เห็นป่ะ
ขายหน่วยแหล้วเนาะ
ขายหน่วยหน่วย
หน่วยมันสิเป็นหน่วยมันสิเหลี่ยมๆเด้หน่วยมันสิบ่อัน
โอ้หน่วยหน่วยเหลี่ยมๆ
อ่าบ่บ่คือเฮาเด้
ครับ ครับผมครับ โอ้
หน่วย
เพิ่นขยันนี่นี่บ่เพิ่น
อ๋อ
ของศึกษาเจ้าบ่ อ๋อครับ เขาท่าดีเนาะคือเนาะ ใส่เส้นไหนอีกครับ อ๋อ
ไปมาซื้อแล้วมันเบรก
เดี๋ยว อ๋อเพิ่นอันนี้อันนี้อันนี้ก็ย่างขึ้นไปทางพี่ได้บ่
อันนี้บัก ฟักหอมกะบักบักบักอือทั่วไป
อ๋อ บ่คือตัวไป
หนูบักอืออัน มันก็
บ่
อือแก็บมัน
อันบ่มีหนูมีหยังคือมาเนาะหนูคือหนูหนู
นี่ ว่านี่
อ๋อ
แต่ว่าหนูมากิน
หนูกินอยู่บ่หนูใหญ่นะ
หมามาขันบ่ นี่
โอ้หักเลยเจ้า
นี่นี่บักอือม่วน
โอ้บื้อม้วนเองนี่ นี่บ่
หน่วยละห้าโลนี่ ม้วนนี่หน่วยละห้าโลมัน
โอ้หน่วยละหาโลได้บ่ปุ่นห้อยห้อยยังขด
มันไปเบิดม้วน ห้าโลเจ็ดโล หมาที่ขวดมือเท่านี่
คนหาหนูบ่ครับโอ้หมาพานตัวนี้ครับโอ้
พูดอ่ะ พูดอ่ะมัน
ผลงานผลงานเด้อ
หนูมากินมันที่ล่ะ
โอ้
หนูกิน
หนูมันกินจังไดมันเจาะเจาะเข้าไปโอ้เจาะกินหน่วยกินจังซี่กิน
หนูแหะ หนูแทะเลย
ใช่ครับไปมั้ง
นี่นี่
โอ้ครับ
หนูแทะมันบ่
ได้บ่ล่ะได้ได้บ่ล่ะหมานั่นน่ะโอ้ได้ได้บ่หนูนั่นน่ะหมาน่ะ
นี่แล้วเพิ่นสองเสียนี่แหล้วมาหก
ดุดดุดสองเสือดุดได้บ่เจาะไอ้ขุด
บ่ได้เหรอ
บ่ได้บ่
มันบ่ได้หรอก
มันบ่ได้ดอกเนาะหนูมันบ่ได้โอ้หูใหญ่นึงครับผมขุดจน โอ้ขุดจนทะลุเลยไหมนั่นไหม
โอ้ยมันหาอะไรหาปากแก
โอ้เคยได้เคยได้บ่
บ่ได้เหรอ
บ่
บ่ปานใด
โอ้ เป็นจังซั่นเองเนาะ
ปีที่แล้วปีที่แล้วมันงามบักพริกขาวนี่นี่บักพริกขาวปีนี้มันมีราคาอยู่แต่มันมันบ่
โอ้ แม่นบ่
นี่เห็นบ่ น้ำท่วมน้ำน้ำไหลท่วมมันได้
อันอันนี้ปลูกต้นแล้วแม่นบ่นี่
ปลูกโดนแล้วน้ำไหลท่วมมันมันบ่ได้บ่บ่ได้ดอก
โอ้น้ำน้ำท่วมหมดเลยนี่นี่
ธรรมดาต้องธรรมดา เว้ย
หน่วยหน่วยใหญ่บ่บักพริกบ่นี่นี่โอ้นี่นี่นี่
ทำนี่ นี่พันใหญ่พันหน่วยใหญ่ติล่ะ
โอ้นี่
พันมัน
นี่นี่
พันหน่วยใหญ่พริกขาวหน่วยใหญ่
นี่เนาะ
พริกขาวหน่วยใหญ่
ครับผมครับ ครับครับผมครับ
โอ้เบ็ด ซื้อของ
ครับผมพอครับจะได้กระไดเวลาควรกันขอบคุณพอหลายๆนะครับเนาะ พอครับผมพอสวัสดีครับพอ
ครับครับ
สวัสดีครับพอ ครับขอบคุณหลายๆนะพอเนาะ
ครับ
พอได้พาลูกมาเบิ่ง ให้ลูกนี้ได้ได้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะพอได้ฮู้เนาะ พอได้ฮู้เป็นแนวทางครับผมพอได้เฮ็ดจังไดจังไดนี่เพิ่นปลูกจังไดจังไดเนาะพอเนาะ ครับโอ้ครับ
มันใส่น้ำนะ มัน มันน้ำท่วมมัน เรียกบ่ขึ้น
ครับ
น้ำท่วม เรียกบ่ขึ้นแล้ว